ของที่บ้านเจ้าของ อยากให้ของเรียน มาดูคนหลงมาประกาศเนาะ ว่าถ้าอยู่ใกล้นี่ไกล
เพียบเลย
เอาลูกเขยเล็กๆ อืม
เนี่ยนี่เลยเนี่ยตรงๆเลยแหละ เนี่ยตรงๆเลยขนมจีนตรงๆเลย
ไม่ต้องให้หรอกพ่อ เป็นไรหรอก นี่ไปไปไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน
ปังโกอยากกินอ่ะ
เฮ้ยเราตรวจโควิดแล้วไม่ต้องไอ้นี่
โอ้กระเพราหอม หอมมะ
เปียปลาพันห้าไหมพ่อ
โอ้ตัวละสามสิบ
นะ
พันห้า
แต่ซื้ออย่างไรลูกอ่ะ ปลาทูจังวะวนไปทางพุ่นดีกว่า
นี่ไงพันห้า ตัวละพันห้า
เออไม้หนึ่ง
ร้อนนี่ไงไหนบอกไม่มีไงปังโกแท่ง
ก็เดี๋ยวพ่อซื้อเจ้านี้แหละ
แม่
ทางนี้มาที่นี่เป็นของ พูดว่า
แท่ง
ร้อยห้าสิบเอง
หมื่นห้า
ปังโกแท่ง
แต่ก็อยากกินเนาะ เอาเท่าไหร่
แจ็คเลี้ยงเนี่ย ตัวนึงอ่ะ
ช็อกโกแลตเลอะปาก
ไม่ยากหรอกไม่จนหรอกแหม นั่นแน่ กดตังค์เป็นหมื่น
เอา
เอายี่สิบแท่งยาว
เอา เอาอะไรนะเขาเรียกโขยาวเหรอ
ตัวละบาท
เอาอันเนี้ยพี่เนี่ยยี่สิบ
ก็คนมันอยากกิน
กินอะไรนะ เดี๋ยวเขาที่บ้านไปท่ายเขาเลย
ขายตลาดขายเลยขายได้ขายตลาดอืมไปลง YouTube ไง มันมีโฆษณาเข้ามาแทรก
จนเห็นหน้าแล้วด่า
แบบเหรอ
ไอ้ช่องมันแล้วอ่ะตอนนี้
ยัง มันต้องแบบน้าพลังคนติดตามต้องหลักพันขึ้นไป
เดี๋ยวไปทอด
แสดงว่าต้องลงบ่อยๆเลย นะ
ถ้าหนูเอาอุปกรณ์นั้นมานะพ่อเนี่ยใส่ พ่อ อุปกรณ์นั้นมานะติดจับเนี่ย
ยี่สิบบาทจ้า
ได้
นี่เราไปรูดร้าน
ปลาหมึก
พวกไม่เอาโทรศัพท์มา เอาไปรูดไม่ได้ เอาไปไม่ได้รูด
เอานะ
กลับบ้านกันเลย
มีแค่
ห้าร้อยห้า
ไม่ต้องกิน
เฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นยังสองลูกอยู่เลย
อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่เปล่า
เออ นี่ไม้นี่ดีกว่า
ไม้นี้ดีกว่า
เฮ้ยมันตัวง่ายก็ได้เหรอ
เออ
เอา
เอาวะ
ไม่รู้ โอ้นี่ยังไม่ได้สุดว่ะ
เอากี่สิบแม่
แล้วแต่สองคนนะแม่ไม่กินด้วยหรอกแม่กินแค่ไม้เดียว
ไม้เดียวเหรอ
ห้าสิบพอ
เออ
เออเอาค่ะคนเรียก
ห้าสิบ
แยกแยกน้ำจิ้ม อันนั้นแหละที่ก่อนนั่นแหละ อันนี้ด้วย
อืม
พอดีใช่ไหม เอาหนูใจเหรอ
ครับ
แน่ใจเหรอ
อืมอันนี้ห้าสิบ
ไม่พอดีพอดีนะพ่อค้า
นะ
พอดีใช่ไหม
ครับ โอ้แถมแถมให้อีก
เฮ้ยนะจ๊ะ
<laughs> พ่อค้าใจดี ขอบคุณครับ ห้าสิบ เออมี
เดือน
ไอตะวันตายมันก็ท้องเลย ชื่ออะไร ชื่อไอลี
ตะวันไหนตะวันไปอยู่ไหนนี่ไม่ได้ คนที่ตายไม่ใช่ตะวันที่ไหน
เอานั่นอันหนึ่ง หนูเอาอันนี้ ขนมชั้นให้แม่ ขนมชั้นให้ยาย
ฉันไม่ตา
ตากินเหรอ ในตู้เย็นตาไม่เอาเลย
เหรอ
ตาไม่เอาหรอก
เตียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่งแป๊บนึงให้แม่งเลือก
นี่นะครับ
สี่สิบบาทครับเดี๋ยวแป๊บรอจ่าย
เอาหนมชั้นแล้วก็หนมอันนี้ไปแล้วนะแม่
อันนี้ก็อร่อย
พ่อรอตังค์จากแม่ก่อน
เออแป๊บนึง
อันนี้คืออะไรแม่ ไส้อั่ว
อย่าไปจับดิแจกเอาก็ได้
สี่สิบบาทปลาไม่เอา
ปลาไม่ให้กินไอ เต้าหู้เลยให้ลูกใส่ต้มจืด ทอด ไหนปลาทู
ใหญ่มาก
ของยังไม่มีจะทอนแหละ มาปลาทอง
เออ
กินกันไหม
ไม่ เสียงอะไรวะ
ไม่จะได้ไม่ต้องทำ
ซื้ออะไรเอาอะไร
เอาอะไรพ่อเอาคนเดียว
เรื่องอะไรครับ
แกงอะไรอ่ะ
อะไรดีครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้อ่อม
ไม่ตากับยายกินได้
แจ็คเอาไหม ก็เอาอะไร ออมอย่างออมไก่เดี๋ยวออม
อะไรดีครับ แจ็คเลี้ยงอ่ะซูชิอ่ะ
อืม
เออป้าไม่เอา
โอเคนะครับภาพอาจจะสั่นหน่อยเพราะเราใช้มือถือ อี พี ไหนเราก็ใช้มือถือนั่นแหละเนาะ ง่ายๆ
ผมก็จะจ้านี่ กระทอดกระทอดบาง กระท้อนก็น่ากินแต่ว่าไม่กินอ่ะชอบกินแล้วปวดท้อง พ่อก็จะกินก็ไม่เอาหรอก รับคนละครึ่งนะไม่ได้เอาเลย
อุ๊ยมะละกอแม่
ไม่ได้สแกนคนละครึ่งนะฮะ
มะละกอมะละกอ มะละกอมะละกอ
สแกนเนี่ยจ้ะ
น้ำพริกทั้งหลายแหล่
ได้โลดี ปลาทูหมดแล้วเหรอ
อะไรนะแม่ ปลาทูร้านนั้นแม่ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
ร้านนี้หกสิบบาท ปลาทูหมดแล้วเหรอคะ
ร้านค้า จากบริตแน่ๆ
เหมือนกันเลยประโยคเดียวกันเลยสามสิบบาทจ้า สามสิบค่ะ
หัวมันไปแล้วหัว หัวมันโดนกัด มันมาด้วยกันไม่ไม่โดนได้ไงหากูถามง่ายๆ
เออ อยู่ด้วยกันไม่โดนได้ไงใช่ไหม
เอออยู่ด้วยกันนะอ่ะ ไอ้มึงกับผัวมึงอ่ะถ้ามึงไม่โดนมึงเป็นผัวไม่เป็น
อ๋อผัวเขาเป็นใช่ไหม สามแพ็คร้อยใช่ไหมคะพี่ ไก่ทอดข้างใน เลือกเลือกได้นะ เลือกได้ค่ะเลือกเลยค่ะ
หนุ่มนะคุณคุณไหม
เพื่อนหนึ่งไปที่ว่าพี่ไปยังไง
หนุ่มนั่นหรอ
กลับยัง
ว้ายมามา
ก็รู้ว่าต้องหลายอย่าง
ว้าวใครสนใจเอาปลาไปเลี้ยง
ที่จะเดาไปเห็นตะแทน กระเดาหากินยากเลย
ตาเนี่ยนะ
อืม
หากินง่ายแล้วสมัยเนี้ยในกรุงเทพมันมีขายเลย
ตาต้องกินแจ่วแน่เลยเนี่ย
มีเจียวก็พอตาบอก มีเสียง โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไปแล้วครับ
อุ้ยปลาทู
สวัสดี